สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่องปกป้องแฟมิลี่ครับ วันนี้ปกป้องจะมาเปิดกล่องชินจังกันนะครับ
มาดูกันเลยนะคะ นี่
ว้าว
ว้าว
มีอะไรบ้าง
มีกล่องชินจังกับกล่องไฮเบบี้
อ๋อ ไหนไหนดู Hi Baby เป็นยังไง Hi Baby
แบบนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูกล่องหนึ่ง
ไหนดูซิได้ตัวอะไร
อ่ะหล่น ในตัวนี้
โอ้โห ตัวนี้มันคืออะไร มันร้องไห้เหรอ
ใช่
อ๋อร้องไห้
เปิดอีกกล่องกัน
เปิดอีกมีทั้งหมดกี่กล่องคะเนี่ย
เอาละกล่องละสิบสองกล่อง
อะไรกล่องละ แบบละสิบสองกล่อง
ครับ
มีไฮเบบี้สิบสองกล่อง
หนึ่งสอง
ใช่
หนึ่งสอง
มีชินจังกี่กล่อง
สาม
สิบสองกล่อง
สิบสองกล่องโอ้โห
หนึ่งสอง สามสี่
โอ้โหมีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ไม่เปิดช่วยกันเลยเหรอ
อ่ะพี่โปรดเปิดช่วยป้องเร็ว
เปิดขอเปิดชิ้นกัน
อ่ะเปิด
อู้ได้ตัวสีเขียวแล้ว
โอ้
เนี่ย มันตั้งไม่ได้
บ้านดูนี่
เห็นแล้ววางไว้เลย
คล้ายๆกับตัวเนี้ย
ช้าได้ช้าง
นี่ชินจังนะครับนี่
โอ้ช้าง
แม่มันเหมือนกันไหม
อ๋อเหมือนกัน ชินจังก็ต้องเหมือนกันอยู่แล้ว ชินจังก็ต้องใส่เสื้อสีอะไรสีแดง นี่นี่นี่ชินจังใส่เสื้อสีแดงเห็นไหมอยู่ในการ์ตูน
มีอีกตัว
ไหนโอ้โห น่ารักมาก
นี่เราจะเปิด
อืมได้นัก
นี่
ไหนดูสิ
ได้นายก
นี่
นายกเขาเรียกว่านายกเหรอมันมีชื่อด้วย โอ้โห
ได้แล้วนะ ชินจังนะ
อืม ได้ตัวสีเขียวเป็นไง
โอ้ได้สีเขียวด้วย
ใช่
โอ้โห แบบนี้
นี่ได้ชิน
ได้อีกแล้วได้ช้ำ
แม่เหมือนชินจังไอตัวนั้นเลย
อ๋อซ้ำ
ได้ช้ำ
อ๋อสีเขียวซ้ำ
แม่เหมือนอันนั้นเลย
อันนี้ไหน ชินจังอะไรนี่ อ๋อถือบาสถือลูกบาส
ฟุตบัส ไหนอะ
อืมได้ตัวไวน้อย
อันนี้ บัส
ไวร้าย
ใช่
รู้จักด้วย โอ้ ตั้งชื่อให้เขาเหรอ นี่อะไร
เหมือนกัน อันนี้ตัวสีอะไรอ่ะ สีเขียว แต่เป็นแบบเรืองแสง
เอาเรือนแสงเหรอ ตัวนี้เรือนแสงเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าอยู่ในที่มืดจะมองเห็นเหรอ
ก็จะเห็นดู
นี่ชินจันตอนนอน
อ๋อ มินชินจังนอน
เดี๋ยวผมจะ
กองสุดท้ายแล้ว ได้ตัวอะไรแม่ว่า
กล่องสุดท้ายไหนหันมาดูสิครับ
ตัวสีอะไร ตัวสีอะไร
สีชมพู โอ้ส
สีฟ้า
สีฟ้าอ๋อนอน
กำลังนอน
นอนเหมือนชินจังเลย นอนเหมือนกันเลย
เดี๋ยวมาเปิดกล่องชิดจังจังต่อ
อ่าเปิดกล่องชินจังครับ
ในตัวนี้
โอ้โหมีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
กูในตัวนี้เข้มมากเลย
โอ้ แต่งตัวเท่
เข้มมาก
สรุปว่าเรือนแสงไหมครับ
เลือไม่เหลือเลย
ไม่เรือนแสง ต้องเอาไปตากแดดก่อนไหมเนี่ย ตัวเรือนแสง
นี่ตัวเล่นสเก็ตบอร์ด
ได้ตัวนี้อีกแล้ว
อ๋อมีตัวเล่น โอ้ใส่เสื้อสีแดง โอ้เหมือนกันเลยนี่ ไม่เหมือนกันแค่สีเสื้อ
มีสามตัว
ไอ้ทายอันนี้ใส่ชุดสีอะไรสีอะไร
ชมพู
สีชมพู
ชุดนอน
อ๋อชุดนอน อันนี้เป็นชุดนอนชินจังเหรอ
ใช่
โอ้
มาปกติมันจะเป็นสีฟ้า
อันนี้ได้รถ ได้รถ
มี
นี่ได้รถเหมือนกัน
โอ้มีรถเหมือนกัน
ได้เหมือนกันแต่ผมเป็นสีฟ้าก้อนสี
ผมได้รถสีฟ้า
สีแดง
โอ้โหเป็นรถ
เอา
หมดแล้ว อีกอันหนึ่งมาเปิดด้วยกัน ถ้าบอกได้ว่ามันเป็นอะไร
โอ้เป็นพวงกุญแจนะเนี่ย เป็นพวงกุญแจ
มันเป็นรถแม่ แต่มันเป็นสีอะไร
สีเขียว
ผิด สีเหลือง
โปรดมาแอบกระซิบสีเหลือง
เนี่ยขอลองอันนี้ไป
เออ
โอ้โห
ใส่ไฟปิดไฟดูก่อน
เอาไปทดสอบดูซิว่าเรือนแสงไหมเนี่ย
มาแม่เดินตามมา
น่ารักมาก
บ้านเรา
เดินตามไปไหน
เดินตามไปเลย
เราต้องไปตอนกลางคืน เอาตากแสงไว้ก่อน
ตัดแสงไว้ก่อน
อืม ทั้งหมดกี่กล่องคะ
ยี่สิบสี่ครับ
โอ้ยี่สิบสี่กล่อง
ใช่ครับ
โอ้โห ชอบไหมครับพี่ปด
ชอบ
ชอบครับ โอ้โห แล้วก็ดูชินจัง
เอามาเล่น O F O กัน
ด้วย โอ้โห
ว้านมาเล่น O F O กัน